รถ EV เปิดสงครามราคาในไทย เจ้าอื่นลำบากกันเป็นแถว วันนี้ใครซวยบ้างพาไปดู มีรถมือสอง มีรถหรู มีรถยุโรป มีรถป้ายแดง ซวยกันทั่วหน้า สวัสดีครับ ผมกันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสงครามราคานะครับของรถ BYD แล้วก็รถ Tesla ต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของสงครามราคาครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนี้นะครับสร้างปรากฏการณ์พิเศษเลยนะรถที่เคยแพงนะครับรถมือสองรถสไตล์หรูรถยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เหนื่อยแบบขั้นสุดเลยนะฮะเดี๋ยวพามาไล่เรียงแต่ละเรื่องเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากที่ BYD Seal เนี่ยเปิดตัวราคาออกมาต้องบอกว่าโอ้โหอ้าปากค้างกันเป็นแถวเลยนะฮะรถ EV 100% นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,325,000 บาทแรงม้าให้มากถึง204แรงม้าเลยนะครับแรงบิดไป310นิวตันเมตรอันนี้คือตัวถูกที่สุดเลยนะครับของทางด้าน BYD Seal ตัว Dynamic นะฮะ ราคาเนี่ยอันนี้คือรถที่ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วพอมาดูตัวแพงของเขานะครับราคาตัวแพงตัว Performance เนี่ยอยู่ที่ 1,599,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่พอไปดูแรงม้านะครับนู่นยัดมาเลยนะฮะ530แรงม้าแรงบิดอยู่ที่670นิวตันเมตร โอ้โหพอเห็นมาถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหนี่รถสปอร์ตชัดๆเลยนะครับ500แรงม้าด้วยราคาเพียงแค่ 1.5 ล้านไปปลายนะครับตีซะว่า 1.6 ล้านเลยแล้วกันนะครับมีทอน 1,100 อันนี้คือต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดเราจะได้ขี่รถสเปคนี้นะต้องเป็นรถยุโรปสไตล์แบบโอ้โหต้องบอกว่านู่นนะฮะปอร์เช่นะปกติต้องเสียเงินหลายล้านนะครับกว่าจะได้ขี่นะครับ แล้วพอ BYD Seal เปิดตัวมาแค่อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นนะครับมาเจอทางด้านของ Tesla Model 3 เปิดตัวใหม่มาประชันกันเลยนะครับราคาที่ 1,599,000 บาทถือว่าไม่แพงตัวเริ่มต้นนะครับแรงม้าให้มากถึง347แรงม้าแรงบิดอยู่ที่420นิวตันเมตรแล้วตัวโมเดลเนี่ยเป็นโมเดลใหม่เลยนะฮะนี่เพิ่งเปิดใหม่เอามาซัดกันอยู่ที่ประเทศไทยเราเลยนะครับทั้ง BYD Seal ทั้ง Tesla เนี่ยถ้าราคาประมาณนี้ถือว่าถูกมากนะครับแล้วพอมาดูตัวแพงของเขานะครับแพงณปัจจุบันนะอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับแรงม้าที่441แรงม้านะครับแรงบิดที่493นิวตันเมตรซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเนี่ยคือราคาที่โอ้โหคือถ้าพูดภาษาบ้านๆนะนี่ถูกกว่า Fortuner อีกนะครับแต่ว่าด้วยแรงม้าด้วยอะไรเนี่ยใส่มาให้ขนาดซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะบางคันเรียกว่าซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับการซิ่งก็เลยพามาดู feedback นะครับว่ารถเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยมีกลุ่มไหนที่ลำบากมากนะครับพามาเริ่มต้นดูจากกลุ่มแรกนะครับก็คือ Tesla Model 3 ตัวเก่านะฮะ เกิดการติดดอยทันทีเลยนะครับจะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะ Tesla Model 3 เนี่ยก่อนที่ทางด้านของ Tesla ตัวเป็น Official นะครับเป็นบริษัทแม่จะเข้ามาขายในไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ Tesla Model 3 เนี่ยมีการนำเข้านะครับเป็น Grey Market นะครับก็คือเป็นตัวแทนนำเข้ามานะฮะราคาเนี่ยปกติจะอยู่นู่นนะฮะ3ล้านกว่านะครับโอ้โหต้องบอกว่าราคานี่สูงมากนะครับจัดว่าเป็นรถหรูได้เลยนะครับ Tesla Model 3 แต่พอบริษัทแม่มาขายเองนะครับอยู่ที่ประมาณ2ล้านนิดๆนะฮะล้านปลายๆนะครับราคาก็ยังบอกว่า พอไปได้นะฮะแต่ณปัจจุบันนะครับ Tesla มาเปิดตัวนะครับล้าน 5ล้าน6เนี่ยโอ้โหตัวที่เคยเข้ามานะฮะระดับ3ล้าน2ล้านเนี่ยต้องใช้คำว่าติดดอยเลยนะฮะจะปรับลดลงมาก็โอ้โหไม่จะขายขาดทุนก็น่าจะเสียดายกันนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่รับผลกระทบอย่างแน่นอนก็คือ Tesla ตัวเก่านะครับแล้วก็กลุ่มถัดมานะครับก็คือเก๋งมือ2ของญี่ปุ่นนะฮะเก๋งมือ2ญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้คำว่าลำบากเลยนะครับแต่ว่าเก๋งมือ2เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ราคาประมาณล้านขึ้นนะครับก็จะมีตัวทางด้านของ Camry เป็นหลักเลยนะครับตัวด้านของ Honda Accord นี่คือเป็นหลักเลยนะ ตัวเนี้ยถ้าเป็นมือ2นะครับราคาเนี่ยถ้าใหม่ๆนะปีเดียวก็คงอยู่ประมาณล้านหน่อยๆนะครับโอ้โหนี่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบได้เลยนะเพราะว่าถ้าจะซื้อรถมือ2นะฮะญี่ปุ่นเนี่ยราคาล้านกว่าหรือประมาณว่าเกือบล้านเนี่ย 800,000 900,000 นะฮะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเนี่ยไปเล่นทางด้านของรถ EV ที่เป็นทางด้านของ BYD Seal ตัวเริ่มต้นเลยก็ได้นะฮะล้าน2ล้าน3นะครับขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนี่คือเปรียบเทียบกันได้เลยนั่นก็เลยทำให้ทางด้านของรถเก๋งญี่ปุ่นที่เป็นกลุ่มรถหรูนะฮะรถประมาณล้านกว่าๆเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับผมว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะจับตาดูนะครับว่าตัวราคาจะมีอะไรปรับไปกว่านี้ไหมนะครับแล้วพอมาดูกลุ่มถัดมานะครับที่รับผลกระทบแน่นอนก็คือรถยุโรปมือ2รถยุโรปมือ2นะครับโอ้โหต้องบอกว่าราคาณปัจจุบันนะแพงกว่ารถ EV ป้ายแดงอีกนะครับโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วรถ EV ป้ายแดงเนี่ยสเปคเขาก็อย่างที่ไล่นะฮะสเปคนี่ดีมากคือเอาจริงๆนะฮะไปเทียบกับ Porsche ได้เลยอะนะกันณ์ เรสซิ่งมองว่าอย่างนั้นนะ EV ป้ายแดงนะครับแต่ว่านะฮะรถมือ2ที่เป็นรถยุโรปเนี่ยราคาบางคันนะยัง2ล้านกว่าล้านปลายๆอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหนะฮะผมว่าน่าจะลำบากแน่นอนในกลุ่มรถยุโรปกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าก็ดูเป็นคันไปเนาะบางคันก็ยังถือว่าน่าขับน่าขี่อยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคนที่เขาขับรถยุโรปนะครับเขาก็ซื้อความหรูหราซื้อความสะดวกสบายนะครับคือเป็นอาจจะเป็นลูกค้าคนละ target กันว่าอย่างนั้นนะครับคือจริงๆก็ไม่ได้อยากขับรถไฟฟ้าว่าอย่างนั้นนะอยากซื้อความมาตรฐานของยุโรปซื้อความหรูหราซื้อความสะดวกสบายซื้อความปลอดภัยอะไรก็ว่าไปนะครับก็ยังพอจะมีมุมขายได้อยู่สำหรับรถยุโรปมือ2นะครับ แล้วก็กลุ่มที่รับผลกระทบถัดมานะครับก็คือกลุ่มป้ายแดง กลุ่มป้ายแดงกันซิ่งขออนุญาตนะฮะก็คือกลุ่ม PPV นะครับกับ BSUV คือกลุ่มนี้ราคาเทียบเคียงได้ว่าอย่างนั้นนะครับคือรถ EV เนี่ย BYD Seal อย่างเงี้ยนะฮะถูก Fortuner นะฮะราคานี้ถ้าเอาจริงๆแล้วราคาพอของ Mu X นะฮะ คือหลายท่านก็คงแบบจริงๆมันรถคนละ segment กันนะคนละแบบกันนะครับแต่พอเปรียบเทียบราคานะฮะกันเลซิ่งนึกในใจนะโอ้โหจะขี่รถ500แรงม้าเพิ่มเงินเป็น1.5 ล้านนะฮะผมว่ามีบางท่านคิดเหมือนกันละนะฮะจะซื้อ Mu X อย่างเงี้ยจะซื้อ Fortuner อย่างเงี้ยอยากแรงอะผมว่าไป BYD Seal ผมว่ามีใครคิดแน่นอนนะครับส่วนกลุ่ม BSUV เนี่ยราคานะฮะล้านต้นๆอย่างเงี้ยเพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะได้ BYD Seal ตัวเริ่มต้นนะฮะหรือว่าจะกัดฟันขึ้นไปสักล้านกลางๆอย่างเงี้ยนะฮะได้สักเทสลาโมเดล3ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เลยทำให้กลุ่มที่รับผลกระทบนะฮะแน่นอนก็เป็นกลุ่มรถป้ายแดงก็มีบางมุมแน่นอนนะครับที่ต้องแชร์ตลาดกันนะครับทีนี้มาดูกลุ่มถัดมานะครับกลุ่มถัดมาก็คือกระบะนะฮะอันนี้คือเจาะลงไปในกลุ่มกระบะเลยแล้วกันนะครับหลายท่านก็คงถามเหมือนกันนะว่ากลุ่มรถกระบะเนี่ยได้รับผลกระทบไหมจากสงครามราคาของรถ EV นะครับกาซิ่งบอกเลยนะฮะว่าได้รับผลกระทบแน่นอนแต่ไม่มากนะครับแต่ไม่มากต้องได้ใช้คำว่าอย่างนี้นะ รถกระบะเนี่ยเป็นรถที่ทำมาหากินได้นะครับเป็นรถที่แบบไปบรรทุกขนข้าวขนของได้ไปโอ้โหเรียกไปได้หลายงานนะฮะไปงานลาดงานหลวงงานหรูไงก็ไปได้นะครับแต่ก็มีบางกลุ่มแน่นอนอย่างที่แจ้งนะฮะบางกลุ่มแน่นอนที่รถแพงๆนะฮะรถประมาณว่าล้านกว่าๆอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้อยากไปบรรทุกอะไรนะผมว่ามีหลายท่านน่ะมองรถ EV ไว้มั่งเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถ EV อะนะอย่างที่แจ้งนะฮะโอ้500แรงม้าอย่างเงี้ยเอา400แรงม้าอย่างเงี้ยนะฮะผมว่า หลายท่านก็คงอยากสัมผัสอะนะครับก็ดูอย่างทางด้านของกระบะอย่าง Ford อย่างเงี้ย300กว่าแรงม้านะเรายังซื้อกันเกือบ2ล้านเลยนะ 300 400 ร้อยแรงม้านะก็ซื้อเกือบ2ล้านนะครับอันนี้ล้านกว่าๆจะได้สัมผัสนะครับแรงม้าแบบระดับ300 400 500เนี่ย ผมว่ามีข้อเปรียบเทียบนะครับแต่ก็มองให้เป็นข้อดีแล้วกันนะครับการเกิดสงครามราคาในประเทศไทยเรานะฮะทำให้ได้หลายอย่างเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะฮะแต่ก็อาจจะมีบางท่านนะที่ถือรถเอาไว้นะแล้วมูลค่ามันอาจจะลดฮวบสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับช่วงนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ